ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ คือตรงนี้เลยเหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียเพื่อนไปหนึ่งคน
ใช่
ตอนที่ระเบิดนี่คือแบบดังมากอะคนทั้งซอยมาดูเลย นี่ฮะเจอแล้วยังอยู่นะยังไม่มีคนใส่ไปนี่ใบนี้ใบนี้
มึงใส่อะไรมาตั้งครึ่งหนึ่งขี้ โอ้กูจะร้องใจเย็นน้อง
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับคลิปวันชิวๆของ SPD ครับ จริงๆก็ไม่ชิวหรอก ทุกคนคงจะอยากรู้มากว่าพี่แบงค์เป็นไรนะ เพราะพี่แบงค์ต้องนอนโรงพยาบาลประมาณ 2 อาทิตย์
อืม
ทางนี้
อ่า
ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ คือตรงนี้เลยเหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียเพื่อนไปหนึ่งคน
ใช่
อ่า
รอแกไว้ตายรอแกไว้ตาย ไม่ได้เป็นไรแค่บาดเจ็บสาหัสแค่บาดเจ็บสาหัส
อ่า
อันนี้จริงจังนะสั่งทีมพ็อปที่เขาทำปืนฉีดน้ำยักษ์เพื่อมาถ่ายคอนเทนต์สงกรานต์อะ
ใช่
ให้เขามาทำตรงนี้ ซึ่งทีมเนี้ยปกติเราก็จ้างประจำ ปกติเขาก็ทำ prop ให้ Squid Game อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนทำให้เรา
ใช่
แล้วรอบเนี้ยก็คือเขาบอกว่าเขา test แล้วแรงดันปืนฉีดน้ำอ่ะได้ 100 บาร์ เราก็เลยเดินมา 3 คน มีผม มีฟอสกับแบงค์เดินมา
แบงค์
ตัวนี้คือปืนฉีดน้ำยักษ์ ซึ่งผมจะอยู่ฝั่งนี้
อ่า
อ่ะผมอยู่นี่ ฟอสอยู่ไหนวะ
อยู่ประมาณนี้แล้วก็แบงค์
อ่า
แล้วก็แบงค์อยู่ข้างหน้าปืน
อ่า
ว้าว
ทุกคนล้อมปืนกันอยู่นะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะเราแค่ test กันแค่ 60 บาร์
60
แล้วระหว่างนั้นอ่ะเหมือนมีอะไรโดนใจผมไม่รู้ คือตอนที่เขาจะ test 100 บาร์ใช่ไหมผมเดินออกมาประมาณนี้เดินมาอยู่ตรงนี้แล้วหันหลังปุ๊บใช่ไหมระเบิดเลย ก็คือพอหันกลับมาใช่ไหมก็เห็นฟอสกับแบงค์อ่ะกระเด็นออกมาใช่ไหมฟอสก็โชว์แผลนี่ฟอส
กระเด็น นี่ของผมจะมี
ไหน
นี่
ตรงนี้
ตรงนี้นี่
นี่ทาผงวิเศษ
แล้วมีตรงไหนโอ้โหนี่เนี่ยอันนี้คือที่ฟอสโดนนะ
โอเค โอ้โห อืม
ละฟอสแค่โดนเฉียวๆนะแต่ว่าแบงค์อะโดนเต็มๆ
ครับผม แบงค์เต็มๆครับ
ก็คือแบงค์เป็นอย่างเงี้ยทั้งตัวที่หน้าด้วยอะไรเงี้ย
ทั้งตัว
ซึ่งเราว่าไว้ใจพี่เขานะตอนที่เขาทำมาอะไรเงี้ย ซึ่งก็คือไม่รู้อะไรเลย
อืม
ก็คือเราจะเดินเข้ามา test ว่าอุปกรณ์มันใช้ได้ยัง ซึ่งอุปกรณ์มันยังไม่สมบูรณ์ดีไง ถังมันไม่มีคุณภาพ แล้วเขาบอกเขา test มาแล้ว แต่จริงๆอ่ะเขาเพิ่งจะ test ตอนนี้แหละ แล้วมันก็เลยระเบิดใส่พวกเราเนี่ยที่เดินเข้ามา test ถามว่าระเบิดแรงแค่ไหนอะซึ่งมันเป็นถังเหล็กอยู่ข้างล่างตรงนี้ ทุกคนคิดดูดิว่าระเบิดแล้วเหล็กในถังอ่ะมันกระจายออกมา แล้วเหล็กมันพุ่งด้วยความเร็วสูงอ่ะ ตอนที่ระเบิดนี่คือแบบดังมากอ่ะ คนทั้งซอยมาดูเลย คือพัททำงานอยู่เป็นไงรู้สึก
โหสั่นงานอยู่รู้สึกบ้านสั่นอะ
ขนาดใส่หูฟังนะ
ใช่บ้านสั่นแล้วก็
ก็คือตอนที่ระเบิดอ่ะ คือคนในบ้านวิ่งออกมาดูคือบ้านสั่นเลย ระเบิดแรงโคตรๆมันก็มีพี่คนหนึ่งอ่ะที่เจ็บตัวอะไรเงี้ยอ่ะ ซึ่งผมก็ดูแลให้เขาอะไรเงี้ยเขาไม่มีประกันอะไรเลยเขาก็ลูกอัณฑะแตกเพราะว่าโดนเหล็กกระเด็นเข้ามาบาดนะครับ
อ่า
มีสภาพถังที่ระเบิดอยู่ด้วยนะ
อ๋อมีรูปใช่ไหม
มีรูป
เดี๋ยวฟอสเอารูปให้ดูครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมแบงค์กันนะครับผมแบงค์ปิแต่ว่าเราจะไม่บอกนะเราจะไปเซอร์ไพรส์แบงค์นะซึ่งคือ
อ่า
ว้าว
แบงค์อะมันทำงานแล้วมันไม่ค่อยซื้อของเก็บตังค์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะให้เป็นของขวัญปลอบใจแบงค์ฮะก็คือกระเป๋า Dior ละขึ้นตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปซื้อเป็นของขวัญให้แบงค์นะในเมื่อมันต้องนอนโรงพยาบาลอีกนานนะก็อยากให้แบบแบงค์มีกำลังใจในการทำงานอะไรเงี้ยเราก็เสียใจที่แบบว่าเพื่อนเจ็บแล้ว
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราไปซื้อของเรียบด่วนให้เพื่อนเดี๋ยวเราไปซื้อของเรียบด่วนให้เพื่อน
โอเคไม่ใช่ไปซื้อของแท้ให้เพื่อนโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ไป
มาดูตอนขับรถไปส่งแบงค์นะนี่รอยเลือดแบงค์ ตรงนี้ก็เป็นเลือดแบงค์เลือดไหลทั้งตัวเลยยังไม่ได้ล้างรถเลยเก็บไว้เป็นความทรงจำนะในวันที่เพื่อนเจ็บเราก็เจ็บด้วย แบงค์รับ damage ให้ผมหมดเลย โอเค รู้สึกผิดมากเลยที่แบบไม่น่าให้เพื่อนมา test เลยคือแบบเราไม่น่าเดินมาเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปหากระเป๋าให้แบงค์กันเลยดีกว่าไป โอเคฮะตอนนี้เราก็มาไอคอนสยามกับฟอนนะมาดูกระเป๋าให้แบงค์ถือว่าเป็นของขวัญให้แบงค์เป็นกำลังใจฮะจะได้หายไวๆโอเคเดี๋ยวไปดูกระเป๋ากันเลยนี่ฮะเจอแล้วยังอยู่นะยังไม่มีคนใส่ไปนี่ใบนี้ใบนี้นี่ฮะตัวนี้เลยนี่ที่แบงค์มาดูรอบที่แล้วปลอบใจเพื่อนหน่อยนะต้องนอนโรงพยาบาลอีกนะให้นอนกอดกระเป๋าโอเคเดี๋ยวเราเอา
ก็ประมาณ
เบอร์หนึ่ง
นี่ตอนนี้เราได้มาแล้วฮะหมดไปแล้วเหรอฟอส
115,000ครับผม
115,000โคตรแพงเลยตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่กล้าใช้กระเป๋าแพงขนาดนี้นะซื้อให้เพื่อนก่อนเลยนะมาดูกันว่าแบงค์ก็ชอบไหมฮะกับใบนี้นะผมเดี๋ยวเราจะแกล้งเอาไปใส่ตะกร้าเยี่ยมคนป่วย
กระเช้าผลไม้
กระเช้าผลไม้มาดูกันว่าแบงค์จะดีใจไหม โอเคตอนนี้เรากลับมากับกระเป๋าราคาแสนกว่าบาทของแบงค์ปิแล้วนะฮะ
โว้
ไม่รู้ว่าแบงค์จะตื่นเต้นแค่ไหนนะมาฮะเดี๋ยวเราเอาของซ่อนไว้ข้างล่างฮะนี่ก็คือทีมงานคนไหนอะอยากได้ของแพงๆอย่างนี้ต้องสภาพเหมือนแบงค์ก่อนเท่านั้นต้องสภาพเหมือนแบงค์ก่อนเท่านั้น
ว้าว
<laughs>
<laughs> รับรองคุณจะได้ของแพง
หนัก
ไม่น่าคุ้มนะ
เย้นี่ตะกร้าเสร็จแล้วโอ้โหหนักหนักจริงนี่ตะกร้าเยี่ยมเพื่อนที่แพงที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาผมไม่รู้ว่าตะกร้านี้จะช่วยเยียวยาให้แผลแบงค์หายไวขึ้นไหม
อ่า
เยียวยาใจ
<laughs> ก็คงได้แค่เยียวยาใจอะมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแบงค์จะรู้สึกไงผมว่ามันน่าจะว่าผมนะแบบซื้อมาทำไมของแพงเลยแต่ใจจริงก็ชอบลึกๆแขนน่าจะหายไวขึ้นนะ
ไป มันเสียใจที่ได้เป็นผลไม้
อ่า
ไปดูกันแล้วไป โอเคฮะตอนนี้เรากำลังขึ้นไปชั้น 11 นะห้อง 06
มาเยี่ยมแบงค์ได้นะครับ
ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวบอกห้องไม่ได้เดี๋ยว FC มาห้ามบอกห้องห้ามบอกห้อง
อ่า
เดี๋ยว FC มาเยี่ยมพี่แบงค์ไม่หลับแน่นอน
เดี๋ยวตื้อให้เดี๋ยวตื้อให้
เราอย่าบอกเขาไปโรงพยาบาลสินแพทย์ก็พอ
<laughs>
นี่ห้องเก่าผมครับห้องที่คุ้นเคย
พอเคยมานอนที่นี่ก่อน1 อาทิตย์
ต่อไปก็เป็นแบงค์พอแบงค์เสร็จเป็นใครต่อ
ใครต่อ
พูดเป็นลางก็ป่า
เอ้าหลับแล้วเหรอ เฮ้ยมันมองแล้ว
นี่ นี่ยกนิ้วยกนิ้ว
มีคนอยู่ด้วยมีสาวอยู่ด้วย ดีเพื่อน
ป่วยนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
ขอถ่ายคลิปหน่อยเป็นไงบ้างเพื่อน
ใกล้หายแล้วหน้าดีขึ้นเยอะ
เหรอ
กำลังใจดีกำลังใจดีครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้
หมอบอกอีกประมาณสัปดาห์นึง
หายเลยเหรอ
ไป
สัปดาห์หนึ่งดีขึ้นแผลต้องขูดทุกวันนะ
เฮ้ยแบงค์
ยังไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
รู้สึกผิดบ้างเลยเพื่อน
เจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ
นี่หมอให้ยามา3
ขอเลย
เม็ดเขาบอกว่าจำนวนวันที่แบงค์จะอยู่ต่อได้จำนวนวันที่แบงค์จะอยู่ต่อได้
เดี๋ยวกูไม่ได้เป็นมะเร็งเลย
เล่าให้คนดูทางบ้านดูหน่อย
เอาเล่าเลย
เขาพูดว่าพี่ลองยังครับได้กี่บาร์ตอนแรกเราลอง
เขาบอกได้ 100
แล้วเขาบอกได้100ตอนแรกเราลองที่50-60 บาร์
ใช่
แล้วก็แบบ
เออ
ยังแรงไม่พอพี่แล้ว100 วันพันปีต้องบอกก่อนว่าคนเนี้ยไม่เคยเรียกให้เราไป test เลย
เออ
รอบนี้ไอ้เหี้ยเสือกเรียกรอบนี้กูขยันอีกเสือกมาเร็วอีกตอนแรกกูจะไปเคลียร์งานที่บ้านกูก็มาเร็วเขาก็ให้กูไปลองเขาก็อัดแก๊สแล้วระหว่างนั้นถ้าจำไม่ผิดเหมือนผมทำการส่งอะไรสักอย่างเพื่อที่จะ
เออ อ่า
เหมื
ให้เขาทำการฉีดนั่นแหละ
อน จะเอาแผ่นอะไรรองแล้วพี่คนนั้นบอกว่ามาเดี๋ยวพี่ถือให้
เดี๋ยวพี่ถือให้ปั๊บหันกลับมาคือบาร์มันวิ่งมา70ปุ๊บแล้วก็ปั๊ม
ตอนนั้นอ่ะคือเหมือนแบงค์อ่ะยืนบังผมอยู่
อ่า
ไม่
ข้างหน้าเหมือน มึงรับแรงระเบิดให้กูอ่ะ
เหมือนแบงค์รู้อยู่แล้วไง
มึงต้องไม่ขนาดเวอร์
เออ จริงๆอาจจะแบบว่าแบงค์ไม่ได้อยู่หน้าผมตรงๆก็ได้แต่ช่วงที่มันระเบิดแบงค์อาจจะมาอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้
เพื่อนไปใช่ไหม
แค่เสี้ยววิอะแบงค์มาบัง
กูขอบใจไว้ที่มึงบังให้กูหมดมิด
โหมึง
ขอบคุณมากที่บังให้กูเจ็บนิดเดียว
ตัวเลย
สาธุมึงรีบไปดูคลิปก่อนจริงๆกูอาจจะไม่ได้บังก็ได้
มันไม่มีคลิปคือเสียดายมาก
กูอาจจะวิ่งหนี
ไม่มี
คือกล้องวงจรอ่ะผมถอดปลั๊กออกคือแบบไม่งั้นนะได้ฟุตแบบมึงเป็นเน็ตไอดอลเลยอ่ะมึงดังอ่ะ
แต่
ดีไม่ตาย
ไม่เป็นไรก็คือคนในเหตุการณ์คือผมกับไบร์ทเห็นแบงค์เป็นฮีโร่แล้ว
เออ เออมึงคือซุปเปอร์ฮีโร่ของกูเว้ย
คนดูไม่ต้องรู้ว่าแบงค์เป็นฮีโร่แต่ในใจพวกกูคือมึง
เออ
ทำไมกูรู้สึกไม่ดีเลย
คือฮีโร่
เปล่าหรอกตอนระเบิดนะกูอยู่นี่นะไอ้แบงค์จะวิ่งหนีมาบังลายมาดิย่อ
มันตบพแรงเลยเหี้ย
ภาพในหัวเราคืออย่างนี้ไปเพื่อนแต่ความจริงไอ้เหี้ย
คือผมโดนนิดเดียวมากอ่ะ
มึงบังให้กูอ่ะเออเนี่ยกูโดนแค่นี้เอง
กูบอกตรงนะ
มันหล่อมากอ่ะจริงๆ
เออ
กูบอกตรงไอ้สัตว์อยากจะกอคลิปดูกูอาจจะเป็นตัวแรกที่วิ่งก็ได้ ไม่แต่ถ้าจากความจำล่าสุดเลยนะ
อันนี้ความจำเสื่อม
ที่จำได้จริงๆอ่ะคือที่มึงไม่โดนกันเพราะว่าตัวกูติดถังเลยเว้ย
ใช่ไหม เออ
แล้วโชคดีที่แบบอยู่ใกล้นั่นแหละแผลมัน
เปิดแผลโชว์เนี่ยดูดิทุกคนดูดิ
ก็เลยแบบ
ดู
แผลมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเว้ยถามว่าแรงไหมมันก็โชคดีม้ามเมิมซี่โครงไม่แตกแต่ที่มันคิดกลับกันถ้าสมมติกูถอยห่างอีกนิดนึงมันอาจจะจากแนวนอนกลายเป็นแนวอย่างเงี้ยแล้วแม่งเสียบทะลุซึ่งแผลตรงเนี้ยเห็นได้เลยว่าแบบ
เนี่ย เสียบทะลุอะ แต่ตัวนี้หนักหนักมากเนื้อห้อยเลย
ตรงนี้หนัก
อ๋อ
ต้องขอบคุณหลวงปู่เข็มนะครับ
เรียกว่า เนื้อห้อยลงมาเลย
โชคดีตาไม่บอดคือรอบนี้ถือว่าแบบจัดว่าเบามากแล้วแค่ระดับแก๊สระเบิดแต่ครบ32นี่คือแบบบุญดี
เออ ก็สมฉายาฮะแบงค์ปินักทำลายก็คือเจ็บตัวทุกคลิปดูนี่นะเพิ่งจะเจ็บมาจากฮาร์เบอร์แลนด์
ทำลายตัวเองนะฮะล่าสุด
ขายังไม่หายเลย
เอ็นขาด
อันนี้คือแผลที่โคตร basic อันนี้คือเบามาก
ดูเนี่ย อันนี้คือเบามากฮะระดับเบา
ใช่แต่พี่คนหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามผมอะ
มีพี่คนหนึ่ง
ไข่แตก
มีพี่คนหนึ่ง
ไข่แตกถือว่านั่นแหละฟาดคอฮะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงขอเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับไปมันต่อ
เฮ้ยฟอสเราแบบจะร้องไห้อ่ะเพื่อน
ทุกวัน ไม่ต้องร้องไห้เพื่อนเดี๋ยวกูรีบออกไปปุ๊บนะกูขอถังแก๊ส10
รู้สึกผิดเลย มึง
ลูกกูขอปืนจะยิงไม่ให้ระเบิดตุ้ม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 เลย
พูดเป็นลาง
นักทำลาย
กูแค้นถัง
พูดเป็นลาง
นี่แบงค์เก็บไว้เป็นอนุสาวรีย์เลย
โอ้ตุ่นจัด
เสื้อแห่งอารยธรรม
หลักฐานแจ้งอารยธรรมดู
อันนี้หลักฐาน
นี่ก็คืออันนี้คือบังระเบิดให้เพื่อนหมดเลยตรงนี้
เวอร์ไอ้เหี้ย
ทุกคนมันแรงแค่ไหนจนระเบิดจนเสื้อขาดอ่ะ
ก็คือแบงค์ใส่เสื้อมาไม่เคยซักก็คือคำว่าขาดยากมาก
ใช่มันเหนียวด้วยน้ำเหงื่อ
เนี่ย
คืออยากดูว่าข้างในนั้นน้ำหนองไอ้สัตว์
มันคือ
เฮ้ยกูรักมึงมากเลยกูยังเก็
กูก็รักพวกมึงทุกคน
บน้ำหนองมึงที่ติดรถเทสลากูอยู่
ไม่ล้างอ่ะ
โหมันใหญ่มากเลย
กูยังไม่ตาย
อ่า
พอเราหัวรอดได้เราหัวรอด
กูยังไม่ตาย เฮ้ย
โห
อย่าให้มันฉีกไปกว่าเดิม
เชี่ย
นี่เฮียกูสัตว์ฉีกตั้งใหญ่เลย
เฮ้ยมึงตายได้เลยนะเนี่ย
มึงตายได้เลย
จริงๆนิดเดียวกูฉีก
วันนี้นะเราก็
เห็นเพื่อนแบบรับขนาดเนี้ย
ใช่
กราบขอบพระคุณมากๆผล
เราไม่มีอะไรให้นอกจาก
กระเช้า
ไม้
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ก็พอแล้ว
เอามาฝากฮะ
นะ
ว้าว
แกะคุณแกะของผมหน่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แกะถ่ายคลิปหน่อยผมซื้อผลไม้ตั้งแต่ที่แบบเพื่อนชอบมาทั้งนั้นเลย
โห แข็ง แต่มึงรู้ใจกูจริงนะกูชอบ
แบงค์อยากกินส้มแบงค์ชอบส้มมาก
ว้าว ไอ้ฟอร์ดแกะให้กูหน่อยวะ
แกะไม่ไหวอ่ะ
ใส่น้ำเกลือแม่งแทงข้อมือกู
อ๋อจริงๆไม่ได้เจ็บครับแต่ว่าสำออยผมก็เลยต้องยอมให้เพื่อน
อ๋อ
เหนียว
อยากทำมึงไว้ดีๆนะเพื่อนรักกูแต่ส้มนี่แบบแค่นี้ก็ดีใจอยากกลับไปทำงานแล้วคิดถึงเพื่อน
จริงเหรอ
นี่อ้าวนี่เดี๋ยวเรารีวิวมีส้มตันควีด
รีวิวมีส้มมีอะไรบ้าง
อ่า
ส้มตันควีดกินไหม
เปิดดู
เอาเลยเอาเลย
ต้องมังสวิต
นี่ผลโกมุโกมุ
เฮ้ย กูกินปุ๊บกูหายเลยนี่
กินปุ๊บมึงเป็นยางยืดเลย
ล่าสุดตัวกูใหญ่เลยนี่เดี๋ยวผม
เออ
ไป
จะกินนะลูกเนี่ย
ยางยืดอะจากแผลเท่านี้ยืดมาอย่างเงี้ยจากแผลเท่านี้ยืดมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมีห่ออะไรด้วย
จริงๆมึง
เฮ้ยทำไมผลไม้มันมึงใส่อะไรมาตั้งครึ่งหนึ่ง
อันนี้ตัวรองฐานรอง
อ๋อกลัวมันช้ำ
เปิดฐานรองเลย
กลัวมันช้ำดูล่างแล้ว ปั๊บ
เงยอยู่ออกมาเลย
นี่คำแล้วคำแล้วคำก่อนไอสัตว์จะบอกนะดีออ
อะไร
เอาเปิดก่อนเปิดก่อน
มึงซื้อมาทำเหี้ยอะไรนะใช่เลย
อะไรวะ
คุณรู้ได้ไง
เฮ้ยกูจับกูสัมผัสมีโค้งโค้งเนี้ย
เฮ้ยแสนรู้มากเพื่อน
จริง ทำไมกูพูดแล้วมึงต้องซื้อเปลืองตังค์
อะไรคุณรู้ได้ไง
รู้ได้ไง
คุณรู้ได้ไง
แต่กูจับแล้วใช่เลยคาดมาอย่างนี้โอ้ชัดเลย
เฮ้ยคุณเปิดก่อน
เปิดก่อน
เพื่อนไม่อยากร้อง
เฮ้ยจะร้อง
ชัดเลยเหี้ยเดียวชัดเลยเหี้ยเดียวโอ้เจ็บเจ็บเจ็บแขน
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เจ็บแขน
ใจเย็น
โอ้ดีออจริงเหี้ย
เสียงดังเสียงดัง
เค เหี้ย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่ป่ะ
อุ้ยแท้
เรียบด่วนเปล่าดูก่อน
ไม่เรียบด่วนเลยกินช็อปเลย เพื่อน
จะได้หายไวๆ
โหเหี้ย โอ้กูจะร้องใจเย็นน้อง อย่าร้องไอ้สัตว์อย่าร้อง
กูซื้อมาให้ใส่ยา
เฮ้ย
ใส่ยาแดง
เบตาดีน
อ๋อ
แอลกอฮอล์ไปเลย
น้ำเกลืออะไรผ้าก๊อต
โอ้ยเหี้ย
เพราะเวลามึงออกไปไหนไงมึงจะได้พกมาเช็ดแผล
อ่า
บารมีเพื่อนนะ
อืม
เกิน
กอดกอดกอด
กอดหน่อยกอดหน่อย
โอ้ยเอาเข็มออก
อ่าอ่า
ไม่กอดกระเป๋าไม่กอดกระเป๋า
กดเลย กดเลย เพื่อนขอบคุณมาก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 
นี่แบงค์
อ่าอ่า
แบงค์เคยไปเดินดูฮะว่าแบงค์บอกว่าชอบ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่า
แต่แบงค์ไม่ซื้อแบงค์บอกว่าเปลืองเงิน
เอาหอมแก้ม
ว้าว
เก็บไว้ให้พ่อแม่แผลมันจะหายไวขึ้นป่ะ
ว่า
พรุ่งนี้กูเดินห้างเลย
ของ
กูเดินแท็กเลยเดี๋ยวมีไอ้ไปหยิบอันนี้นี่มันมีแว่นทำทรงด้วยไปซื้อมาให้
อ่า
อ่า
อุ้ยยังไม่กล้าใช้เลยอ่ะดูการระเบิดครั้งนี้นะฮะ ได้กระเป๋าดีออใบหนึ่งนะ
ก็กูบอกแล้วว่าถ้าใครสภาพเหมือนมันก็ได้
กับแว่นออฟไว้ผมบอกเลยว่าคุ้มไหมไม่ กูเลือกได้กูออกไปดีกว่าเฮ้ยแต่อันนี้เป็นนับสินอะแม่งเป็นน้ำใจที่แบบ
หอมแก้มหอมแก้ม
ไปเอ้ยกูอยากหอมแต
เดี๋ยวกูหอมมึงตรงเนี้ย่
ปากกูเลยมึงดูเลย
เอาดูปาก
ปากกู เลย
เป็นเริมนะครับ
ไม่เริ่มระเบิด
เริ่ม แบงค์สกปรกจังวะ
เฮ้ยกูว่าตกกระปรกนะ นี่เหมือนรู้ว่าวันนี้สระผมมาตอนเช้า
จุกหัวทีดิฟอส
ปกติหัวเหนียว
จริง
มาถ่ายแล้ว
จริงปกติหัวเหนียวนะ
หัวเหนียว
สะเก็ดระเบิดอยู่ในหัวกูยันเมื่อเช้า
จริงไหมเนี่ย
จริง
จริงไหมเนี่ย
ถัดจริง
ก็จบคลิปนี้นะเราก็อวยพรนะขอให้แบงค์แผลหายไวๆเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบบกำลังใจให้แบงค์ฟื้น
อ่า
ไม่รู้
ตัว
กูไม่ค่อยแต่งตัว
รักษาทางใจรักษาทางใจ
รักษาทางใจก่อนทางตัวมันก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
อืม
เอาจริงนะกูไปไหนอะกูใส่ชุดกูตัวเดิมนะ
นะ
อืม
แล้วกูสะพายเนี่ย
อืม
คนมองเลย
มองชุด
มองโบมองโบอย่าปลอมแน่ๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนอันนี้ของแท้นะฮะ
แบงค์ใส่ของแท้นะครับ
อ่า
ขอบคุณครับไปขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมาก
แล้วมึงรู้
อันนี้ของแท้นะครับแต่แบงค์จะเก็บไว้แล้วจะเอาของปลอมมาใส่
ๆผม ใช่ครับเฮียรู้ดีหรอก็เปิด F นะฮะหลอกเก็บจนตายใบนี้เก็บจนตายใบนี้
เอาแล้วจุ๊บแก้ม
ใครบอกให้
ไอ้แบงค์เอาหน้ามา
จุ๊บแก้ม
โอ้สะเก็ด
จุ๊บแก้มเลยจุ๊บแก้มเลยเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวกู
นี่เป็นไรน่ะทีมงาน
นี่เดี๋ยวกูจุ๊บนี่
มีกองเชียร์ด้วย
สายจิ้นสายจิ้น
ไอ้บอสมาด้วยมาให้หมดเลยเดี๋ยวกูจุ๊บทุกคนเลยมา
มันยิ่งเป็นหวัดอยู่เอามาอยากสัมผัสสะเก็ดหน่อยครับ
บอกตรงๆนะ
อ่า
ว่าสองคนนี้คือคนที่อยู่ในวันเกิดเหตุการณ์จุ๊บจุ๊บจุ๊บบังฮะ
อ่า
จุ๊บจุ๊บ คำเดียวเลยพูดไม่ออก
ขอบคุณบ้างก็ได้ขอบคุณบ้างขอบคุณด้วย
ขอบคุณกูขอบคุณแล้วกูขอบคุณให้กูกราบเลยไหม ไปกราบเลย
ไม่ต้องขนาดนั้นเลยแล้วก็เพื่อนเจ็บมันเป็นเขาเรียกว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าตอนที่เขาเรียกให้เราไปดูอะก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะระเบิดเพราะเราก็ไม่ได้
หยอกหยอกหยอก
อ่า
เห็นอะไรที่มันอยู่ข้างในเลยนะ
ใช่
พอเราไปดูมันก็เกิดเหตุการณ์
คิดซะว่าฟาดเคราะห์ขอบคุณมาก
ครับผม
ไม่มีคำพูดใดนอกจากคำว่าขอบคุณ
ก็จบคลิปแล้วก็ทุกคนนะให้กำลังใจพี่แบงค์หน่อยคอมเมนต์ใต้คลิปนะให้พี่แบงค์ปิหายไวๆนะผมแล้วเราก็พร้อมจะไปถ่ายคลิปกันต่อนะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆพร้อม
ไปก็จบที่นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับช่อง SPD ใกล้จะ10 ล้าน sub แล้วไป
จัดไปขอ 10 ล้านซับเดี๋ยวกูกระชากสายน้ำเกลือออกเลยเจอกันครับเพื่อนๆ
10ล้าน sub กัน